สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY หลังจากเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ผมได้ซื้อรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบแยกส่วนมาประกอบและก็ติดตั้งเอง ซึ่งเป็นชุดมอเตอร์ขนาดเล็ก สองร้อยห้าสิบ วัตต์ แรงดันระบบนะ ถ้าดูจากแบตก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง แอมป์ ตั้งแต่ที่ซื้อมานะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดี ไม่มีปัญหาอะไรครับ ถึงแม้ว่าน้ำหนักตัวของผู้โดยสารเนี่ยดูเหมือนมันจะเกินไปบ้างก็ตามครับ ตอนนี้นะฮะผ่านไป สิบ เดือน ไวเหมือนโกหก สภาพน้องเนี่ยดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะครับ ค่อนข้างที่จะมอมแมม เนื่องจากผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วง แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ สี่ เดือนแรกที่ผมใช้แบตเตอรี่เนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว หนึ่ง ชุดครับ เพราะว่ามันเก็บไฟไม่ค่อยอยู่ และตอนนี้ก็ถึงเดือนที่ สิบ อาการเดิมนะมันก็เริ่มกำเริบอีกแล้วครับ แรงไม่ค่อยมีบิดไม่ค่อยไป ผมก็เลยตีเฉลี่ยว่าแบตชุดหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ ห้า เดือน สิบ เดือนนะก็ตีว่า สี่ ลูก ถ้าตกราคาลูกละ ห้าร้อย บาท รวมๆแล้วก็เป็นเงิน สองพัน บาท ย้ำนะครับว่านี่คือแค่ สิบ เดือนเท่านั้นเอง แล้วลองมาดูการใช้งานกันบ้างครับ สำหรับแบตเต็ม สี่ ขีดเนี่ย ผมทดลองวิ่งใช้งานจับระยะทางดู ก็ดูว่าแบตเนี่ยมันวิ่งเต็มที่ได้เท่าไหร่ ความเร็วที่ผมขับก็น่าจะไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ผมนะวิ่งไปเรื่อยๆ จนตอนนี้แบตมันเหลือขีดเดียวแล้วครับ และความเร็วมันก็ลดลง ผมจึงสิ้นสุดการขับขี่ไว้แค่นี้ก่อนครับ ระยะทางทั้งหมดที่ผมขับวกไปวนมาสรุปก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดสามเก้า กิโลเมตรครับ ส่วนการชาร์จ ผมเริ่มชาร์จที่เวลา เก้าโมงยี่สิบหกนาที ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเวลาประมาณบ่ายโมงสามสิบห้านาที ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ สี่ ชั่วโมง แบตมันถึงจะเต็มครับ ผมก็คิดว่าจบแล้วครับ พอกันทีสำหรับแบตตะกั่วกดที่มันติดรถมาผมคิดว่านะจะต้องถอดมันออก แล้วก็เปิดใจเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่ชนิดอื่นกันบ้างครับ ผมโชคดีนะฮะ ได้ปรึกษาพี่หมี ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแบตลิเธียม และเป็นผู้จัดจำหน่ายแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตด้วยครับ ท่านก็แนะนำว่าถ้าจะใช้เป็นแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟตสามารถใส่ไปได้เลยในไซส์ขนาด สาม สองหกห้าศูนย์ และก็สามารถใส่ได้ถึง แปด เอส สาม พี เลยทีเดียวครับ ก็คือเราสามารถวางแนวยาวได้ แปด ก้อน วางแนวกว้างได้ สาม ก้อน ก็จะได้แรงดัน normal ขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก โวลต์ และก็ได้กระแสขั้นต่ำอยู่ที่ สิบห้า แอมป์อาวร์ แถมมันยังมีพื้นที่เหลืออีกนิดนึงด้วยนะครับ ไว้สำหรับการห่อ หลังจากนั้นผมคิดว่าเราควรจะทนุถนอมมันหน่อยครับ ผมก็เริ่มอุดซิลิโคนกันน้ำทุกจุด ตรงไหนมีรูนะเราก็โป๊ให้หมดครับ ส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมจะประกอบแบตเตอรี่ใช้งานเอง มันก็จะมีดังนี้ครับ นี่ก็คือชุดประกอบทั้งหมดที่พี่หมีได้จัดเตรียมเอาไว้สำหรับผม แบบเต็มยศเต็มคาราเบลเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ อันดับแรกจะต้องมีรางแบตเตอรี่ซะก่อน เป็นไซส์ สามสองหกห้าศูนย์ แบบ สาม ช่อง ใช้ฝั่งละ แปด ตัวนะครับ ใช้หัวท้าย สอง ชุด รวมกันเป็น สิบหก ตัว ต่อไปก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตของแบรนด์ Victory หัวเรียบจะเป็นแบตมือหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบหัวเกลียวจะเป็นแบตมือสองแบบไม่ผ่านการใช้งาน แบตมือสองแบบไม่ผ่านการใช้งานก็คือเขาแกะมาจากคัสซีรถของรถไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้อยู่ แล้วถึงมาคัดค่าความจุให้ได้มากกว่า ห้า แอมป์อาวร์ ต่อก้อน และมีการคัดค่า ไอ อาร์ ให้ค่าไม่เกิน เจ็ดจุดห้า มิลลิโอห์ม ให้มันเท่ากันทุกๆก้อนครับ ค่า ไอ อาร์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสำหรับแบตของเรา เพราะมันส่งผลต่อการชาร์จและการใช้ ถ้าหากผมเอามาใส่ในรถจักรยานไฟฟ้า เราก็จะเห็นความแตกต่างจากระยะทางที่ได้ไกลมากกว่าเดิมเป็นพิเศษนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ทั่วไปที่ไม่ได้คัดค่า ไอ อาร์ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้ผมจะอธิบายแยกย่อยออกมาเป็นอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องการประกอบแบตกันก่อน สำหรับแบตที่ผมใช้ก็จะเป็นขั้วเกลียวแบบนี้ มันก็จะเหมาะสำหรับโหลดที่มันกินกระแสสูงๆอยู่แล้วนะครับ การจัดเรียงแบตก็หันด้านบวกสลับกับลบ ถ้าผมประกอบชุดนี้สำเร็จ เราก็จะได้ค่าความจุเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า แอมป์อาวร์ ครับ ของเดิมเป็น สิบสอง แอมป์อาวร์ แต่ สิบห้า แอมป์อาวร์ ของแบตลิเธียมนั้นประสิทธิภาพคนละเรื่องกับแบตตะกั่วอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ทำไมผมไม่ได้ balance เซลล์ เนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปครับ แบตเนี่ยมันถูกชาร์จมาจนเต็มแล้วตั้งแต่บริษัท และมีการคัดค่า ไอ อาร์ มาแล้วด้วยเครื่องชาร์จขนาดใหญ่ เพื่อนๆจึงมั่นใจได้เลยนะฮะว่าค่าความจุและค่าแรงดันเนี่ยมันแทบที่จะเท่ากันทุกๆก้อนครับ ต่อไปผมก็จะใช้เทปสับปะรดเนี่ยพันรอบแบต เทปตัวนี้นอกจากจะช่วยให้แบตเนี่ยไม่ขยับเขยื้อนไปไหนแล้ว ใยของมันนะยังมีจุดเด่นก็คือฉีกขาดยากมากครับ ต่อไปก็จะเป็นแผ่นบาร์นิเกิลขนาด ศูนย์จุดสอง มิล ตัดเป็นเลขแปดแบบนี้นะ เจ็ดแผ่น แล้วก็ตัดเป็นแผ่นเลขหนึ่งแบบนี้ สองแผ่น สำหรับกระแสที่วิ่งผ่านบาร์เนี่ยผมแนะนำให้ไม่เกิน ยี่สิบ แอมป์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบาร์มันจะร้อน แต่จักรยานไฟฟ้าตัวนี้บิดกระชากเต็มที่กระแสไม่น่าจะเกิน สิบห้า แอมป์ครับ ผมก็จะใช้น็อตหนึ่งถุง ก็จะมีตัวเมียตัวผู้แล้วก็แหวนรองครับ บาร์หนึ่งผมก็จะวางไว้ปลายสุดแบบนี้นะครับ ใส่แหวนแล้วก็ขันน็อตลงไปครับ หลังจากนั้นนะก็ใช้บาร์แปดวางสลับกันอีกแถวหนึ่ง ลักษณะมันก็จะเอียงๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ เนื่องจากเกลียวตัวผู้เนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าเล็กน้อย ผมก็ใส่ไปอีกสองบาร์ครับ และแถวสุดท้ายเราก็จะใส่บาร์ที่หนึ่งเข้าไปอีกทีหนึ่ง และบาร์หนึ่งนี่แหละครับที่เราจะต่อไฟออกไปใช้งาน ลักษณะด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวเลข หนึ่งแปดแปดแปดหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวเลข แปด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  ครับ แล้วก็ไล่ขันน็อตให้แน่นทั้งหมดทุกจุด ผมใช้กระดาษฉนวนกันความร้อนนะฮะ ตัดความยาวให้ใกล้เคียงกับความกว้างของแบต ผมก็ชอบกระดาษตัวนี้เหมือนกันนะครับ ดูปลอดภัยสบายตาดีฮะต่อไป บี เอ็ม เอส แปด เอส บวก Active Balance ในตัว จะเป็นของ M-Power สามสิบ แอมป์นะครับ สายไฟเล็กอีก เก้า เส้นก็ให้มาเสียบกับซ็อกเก็ตตรงนี้ครับ ต่อไปผมจะใช้เทปนาโนมาแปะ วางให้มันเป็นแนว เดี๋ยวเราจะเรียงสายไฟผ่านตรงนี้นะครับ ลักษณะการวางที่ผมเห็นเขาทำก็จะประมาณนี้ฮะ สายดำหรือสาย บี ศูนย์ ต่อเข้าขั้วลบ แต่ผมแนะนำต่อเข้าตรง B ลบของบอร์ด บี เอ็ม เอส เลยนะครับ จะเสถียรกว่า แต่ไม่เป็นไรครับ ผมต่อไปแล้ว สายเส้นถัดไป บี หนึ่ง ต่อเข้ากับขั้วบวกก้อนที่หนึ่ง บี สอง ต่อกับขั้วบวกก้อนที่สอง บี สาม ต่อเข้ากับขั้วบวกก้อนที่สาม บี สี่ ต่อเข้ากับขั้วบวกก้อนที่สี่ บี ห้า ต่อเข้ากับขั้วบวกก้อนที่ห้า บี หก ต่อเข้ากับขั้วบวกก้อนที่หก บี เจ็ด ต่อเข้ากับขั้วบวกก้อนที่เจ็ด และ บี แปด ต่อเข้ากับขั้วบวกก้อนที่แปด จัดวางเค้าโครงให้ได้พอสังเขปแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็ตัดสายไฟให้สั้นลง ปอกสายไฟทุกเส้น ถ้าเป็นไปได้ก็ให้จุ่มน้ำยาประสาน มันก็จะบัดกรีติดง่ายขึ้นนะครับ ส่วนบาร์ผมก็จะใช้หัวแรงให้ความร้อน แล้วก็หยอดตะกั่วลงไปนิดนึง บาร์นิกเกิลนี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ มันบัดกรีติดง่ายอยู่แล้ว ขอให้หัวแรงของเราเนี่ยมันร้อนจัด แล้วก็ใช้ตะกั่วเกรดมาตรฐานสักหน่อยหนึ่งก็ได้ละครับ และก็ไล่แต้มทีละจุดทีละจุด เนี่ยมันแน่นไม่มีหลุดเลยครับ จะเรียกว่าเป็นงานฝีมือก็ว่าได้ งานนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับผม ส่วนการตกแต่งความสวยงาม มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สายไฟบวกลบ ผมก็จะใช้เป็นขนาด สิบสอง เอ ดับเบิลยู จี บัดกรีติดกับแผ่นนิโก้ได้เลยครับ มันก็จะติดแน่นไม่ไปไหนอย่างแน่นอนนะ ถ้าหากสายไฟยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งดีครับ กระแสก็จะวิ่งได้ดีไม่ติดเป็นคอขวด สำหรับสายบวกผมก็จะลากอ้อมออกมาประมาณนี้ฮะ ส่วนสายไฟลบ ตรงนี้ผมจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าตอนดึงกระแสหนักๆเนี่ย อิเล็กตรอนจะวิ่งจากขั้วลบออกมาเป็นจำนวนมาก ถ้าเราติดเยื้องแบบนี้ แบตก้อนที่หนึ่ง แบตก้อนที่สอง มันจะร้อนกว่าแบตก้อนที่สามครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต่อสายไฟเส้นเดียว ผมแนะนำให้ต่อตรงกลางขั้วเพื่อที่จะให้มันเฉลี่ยกระแส แต่ถ้าหากต่อสายไฟสองเส้น ก็ให้ต่อระหว่างขั้วแบบนี้ได้เลยครับ สายซ็อกเก็ตนะก็เสียบได้เลยครับ ส่วนวิธีเช็คว่าเราต่อวงจรถูกต้องหรือเปล่า ให้เรามาวัดที่แรงดันครับ แรงดัน B บวกกับ B ลบเนี่ย เมื่อเทียบกับ B บวกกับ P ลบ แรงดันจะต้องเท่ากันนะครับ ถ้าเท่ากันก็ถือว่าผ่านครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้แผ่น อีพ็อกซี่ มาเป็นตัวห่อหุ้มแบตอีกทีหนึ่ง ตัวนี้มันก็จะช่วยเป็นฉนวน และก็ช่วยปกป้องแบตเตอรี่ได้ดีมากๆนะครับ ใช้คู่กับแผ่นยางห่อประกบกันอีกทอดหนึ่ง มันก็จะช่วยรับช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างดีเลยครับ เมื่อเราประกบด้วยเทปสับปะรด มันก็จะค่อนข้างที่จะปิดมิดชิด แข็งแรง นุ่มนวล กันน้ำกันฝุ่น ตรงนี้เราก็จะเจาะรูเอาสายออกมา หลังจากนั้นผมก็จะใช้ท่อหดเนี่ยนำมาห่อเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะเป่าให้ความร้อน สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องเป่า ผมทดลองใช้เป็นเครื่องไดร์เป่าผม จะพูดยังไงดีล่ะฮะ มันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละครับ แต่จะใช้เวลานานหน่อยกว่ามันจะเริ่มหด แต่ถ้าหากใครเนี่ยมีเครื่องเป่าลมร้อนอยู่ในมืออยู่แล้ว อุณหภูมิสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย องศา ก็สามารถเป่าได้เลยครับ งานก็จะเนียน งานก็จะเนียบมากขึ้น มันก็จะช่วยไล่ลมออกทุกส่วนนะจนหมดจดเลยครับ แต่สำหรับตรงขอบตรงนี้ผมก็น่าจะตัดยาวไปนิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะตัดส่วนเกินนี้ทิ้ง หลังจากนั้นก็หยอดกาวซิลิโคนให้ทั่ว และก็ปล่อยทิ้งไว้สักหนึ่งคืน รอให้มันแห้งครับ ตื่นเช้ามาซิลิโคนก็แข็งโป๊กเลยครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ขั้ว เอ็กซ์ ที หกสิบ เข้าไป ผมก็จะตัดสายไฟให้มันสั้นพอดีพอดี แล้วก็ทำการบัดกรีทั้งสองขั้ว ตรงขั้วมันก็จะมีสัญลักษณ์บวกลบบอกเอาไว้ด้วยนะครับ เราควรที่จะใช้ปลั๊กตัวเมียเนี่ยเป็นฝั่งที่ติดกับตัวแบตนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยลดโอกาสที่ขั้วมันมาช็อตกันได้ หลังจากนั้นก็เลื่อนฝาล็อกมาปิด ติดแผ่นยางกันกระแทกในส่วนของช่องแบต ใส่แบตเตอรี่ลงไป ยิ่งแน่นยิ่งดีนะ ยิ่งไม่มีระยะห่าง ไม่มีการขยับ มันก็จะไม่มีการเสียดสีซึ่งกันและกัน เนี่ยความกว้างมันพอดีกันเป๊ะเลยครับ มาถึง Adapter ตัวชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบลิเธียมไอรอนฟอสเฟตโดยเฉพาะ แรงดันก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ โวลต์ สาม แอมป์ เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนไปใช้ซ็อกเก็ต ดี ซี ตัวเมียพร้อมหมวกยางกันน้ำในตัวครับ แต่มันมีปัญหาก็คือขนาดมันเล็กกว่าช่องเดิมอย่างเห็นได้ชัด ไม่เป็นไรครับ สำหรับนัก DIY อย่างเรา เราก็สามารถแก้ปัญหานี้ได้ ติดแบบนี้ไปเลยครับ รับรองแน่นไม่มีหลุด หลังจากนั้นผมก็ไล่เปลี่ยนหัวน็อตที่เป็นสนิม และก็เขียนวันที่การผลิตเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อนะฮะ ว่าผลการใช้งานในอนาคตจะเป็นอย่างไร ผมก็จะชาร์จแบตทิ้งไว้อีกสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ ชาร์จไม่เกิน สาม นาทีแบตเต็มแล้วครับ เพราะว่าแบตเนี่ยมันมีไฟอยู่แล้ว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทดสอบการใช้งานกันเลยครับ เริ่มการทดสอบ ครั้งแรกที่บิด ผมรู้สึกถึงอัตราเร่งที่ดีขึ้น มันเร็วขึ้น แบตลิเธียมมันดีอย่างนี้นี่เองครับ หลังจากนั้นก็สนุกมือเลยฮะ ทางหลวงเราไม่ไป ทางชนบทชิดซ้ายไว้ก่อน ที่จริงปกติแล้วผมจะไม่ขับในทางสาธารณะแบบนี้นะครับ และก็ไม่ได้บิดต่อเนื่องนานขนาดนี้ วันนี้มันเป็นแค่การทดลองถึงไหนถึงกันเลยครับ หลังจากที่ผมวิ่งระยะทางประมาณ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร เช็คแบตมันก็ยังเต็ม สี่ ขีดอยู่เลยครับ ก็เลยขอจอดพักสักครู่หนึ่ง แล้วก็มาจับมอเตอร์ดู ปรากฏว่ามอเตอร์เนี่ยมันร้อนพอสมควรเลยครับ แล้วจู่ๆขณะที่ผมไม่ทันตั้งตัว ผมก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาว่า
อ๋อ
ไม่มีอะไรฮะ ยายนึกว่าผมเป็นลมผมต้องขอบคุณมากๆนะฮะที่เป็นห่วง ป่ะ ไปกันต่อครับ อากาศตอนนี้นะก็เหมือนฝนเนี่ยกำลังจะตก ทีนี้ผมก็ขี่ไหลไปเรื่อยเลยครับ วกไปวนมาจนมาถึงตลาดล้านเมือง ตลาดที่นี่นะถือว่าเป็นตลาดผักตลาดขายผลไม้ที่ใหญ่โตมากครับ และเวลาผ่านไปแบตผมนะพลังงานเริ่มลดลงไปหนึ่งขีด หลังจากขี่ไปได้ประมาณ สิบแปดจุดแปด กิโลเมตร จากนั้นไม่นานอีก สองกิโลครึ่ง แบตผมลดลงไปอีกหนึ่งขีดแล้วครับ และหลังจากนั้นแป๊บเดียว บี เอ็ม เอส ก็ตัดการทำงานไปเลยครับ ไฟหายเปิดยังไงก็ไม่ติด ก็จะเห็นได้ว่าแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟต เอกลักษณ์ของมันอย่างหนึ่งก็คือโวลต์มันจะแข็ง ขับไปตั้ง สิบแปด กิโลนะฮะ ถึงจะเริ่มออกอาการ ขับไปอีกหน่อยดับเลยครับ ทีนี้ผมก็รู้ Data ของมันแล้วครับ ว่าผมเนี่ยควรขับขี่กี่กิโลเมตร และผมเนี่ยควรจะบริหารจัดการมันยังไง แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้จน บี เอ็ม เอส ตัดบ่อยๆนะครับ แรงดันที่ต่ำกว่า สามจุดสอง โวลต์ต่อเซลล์เนี่ยจะมีความจุเหลือเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำครับ ซึ่งส่งผลต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ในอนาคต ส่วนนี้ก็คือกราฟเปรียบเทียบประสิทธิภาพของการใช้งานคร่าวๆของแบตทั้งสอง แบตเตอรี่ลิเธียมจะชาร์จนานกว่านิดนึงประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ ส่วนระยะทางที่ทดสอบเนื่องจากแบตที่ติดกับรถมาใช้งานมานานมากแล้วครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกันไปตรงๆเลย ผมก็ว่ามันไม่แฟร์ เพราะฉะนั้นตีว่าถ้าเป็นแบตใหม่ขี่ได้ประมาณ ห้า กิโล ถ้าคิดที่ ห้า กิโล ระยะทางก็ยังมากกว่า สี่ เท่าอยู่ดีครับ แต่ระยะการเสื่อมของแบตเนี่ย เดี๋ยวเราต้องดูระยะยาวกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่ายาวหน่อยนะครับ เพราะว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ถ้าขั้นตอนไหนผิดพลาด เพื่อนๆก็สามารถแนะนำผมได้เลยนะครับ ใครที่ต้องการจะแพ็คแบตเตอรี่เหมือนผม อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมใช้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์รายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ